สวัสดีค่ะ นิทานอีสปฟังสบายๆเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับเจ้าลานะ ความมีอยู่ว่าวันหนึ่งเจ้าสุนัขจิ้งจอกเข้าไปเดินเล่นในป่าใหญ่ แล้วก็เข้าไปในถ้ำซึ่งมีเจ้าสิงโตอยู่ เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็จึงร้องขอชีวิตกับเจ้าสิงโตว่า เจ้าสิงโตอย่ากินข้าเลยนะ เดี๋ยวข้าจะนำเจ้าลาเนื้อแน่นๆมาให้เจ้ากินแทนไว้ชีวิตข้าเถอะ เจ้าสิงโตได้ยินดังนั้นก็คือก็ปล่อยเจ้าสุนัขจิ้งจอกไป แล้วเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับ เจ้าลาเนื้อแน่นๆก็คือเป็นเพื่อนของเจ้าสุนัขจิ้งจอกนั่นเอง เจ้าสิงโตพูดกับเจ้าลาว่า เจ้าลาโง่เอ้ย เพื่อนของเจ้าช่างมีสัจจะจริงๆ แต่เสียใจด้วยนะเจ้าลา เพราะว่าสัจจะของเพื่อนของเจ้าทำให้เจ้ามาเป็นของอาหารของข้าในวันนี้ หลังจากนั้นเจ้าสิงโตก็ตะครุบ ทั้งเจ้าสุนัขจิ้งจอกและเจ้าลาเป็นอาหารทันที เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีมิตรเป็นคนไม่ดีหรือว่าเป็นคนที่นิสัยไม่ดีอาจนำความหายนะมาสู่เราได้ นิทานอีสปฟังสบายๆเรื่องต่อไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ